สวัสดีครับ นิทรรศการพลังงานสะอาดยินดีต้อนรับครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพลังงานหมุนเวียนประเภทหนึ่งนะครับที่ได้จากแสงอาทิตย์ นั่นก็คือพลังงานจากโซลาร์เซลล์นั่นเอง โซลาร์เซลล์ทำจากแร่ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแร่ซิลิคอน เมื่อได้รับแสงแดดจะเกิดการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น กระแสไฟฟ้าที่ได้จะเป็นกระแสตรง ถ้าเรามีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นกระแสตรงก็จะสามารถใช้งานได้เลย แต่ควรจะผ่านเครื่อง charger ก่อน เพื่อปรับให้กระแสไฟมีความสม่ำเสมอยิ่งขึ้น ส่วนถ้าเราจะนำไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านที่เป็นกระแสสลับ เราก็จะต้องทำการแปลงกระแสไฟฟ้าให้เป็นกระแสสลับเสียก่อนด้วยเครื่องอินเวอร์เตอร์ พลังงานจากโซลาร์เซลล์จะเหมาะกับเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทให้แสงสว่าง จะไม่ค่อยเหมาะกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินกระแสไฟมากๆ เช่น การผลิตความร้อน ทางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ของเรา ก็จะใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์เป็นแสงสว่างในยามค่ำคืน โดยจะนำพลังงานมาจากแบตเตอรี่ มาใช้เพื่อช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าครับ นับว่าเป็นพลังงานที่กำลังได้รับความนิยมกันในปัจจุบันนะครับ อย่าลืมช่วยกันประหยัดพลังงานนะครับ สวัสดีครับ